ไม่ต้องจินตนาการแล้วนะครับว่าแบกน้ำหนักเป็นยังไงขึ้นเขาไหวไหม ผมขึ้นมาทั้งภูเรือแล้วก็ภูทับเบิกครับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid มีการจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่นตกแต่งครับ โดยรุ่นเริ่มต้นนั้นเป็นรุ่น GL ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน บาท และรุ่นท็อปคันนี้ GLX ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และถ้าอยากได้ตัวถังสีขาวแบบนี้ก็เพิ่มอีก ห้าพัน บาท อยู่ที่ราคา แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นการขนสัมภาระและการบรรทุกจริงของ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ขุมพลังไฮบริดนะครับที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุด ผมไม่สามารถเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับนี่ฮะ จุของเต็มนะครับ ทั้งกระเป๋าทั้งสัมภาระผมให้ดูด้านในกันเลยนะครับ เรานั่งกันมาทั้งหมด หก นะครับ ด้านหน้านั่ง สอง ท่าน ด้านหลังนั่ง สาม ท่าน แล้วก็ด้านท้ายนี่นั่งอีกหนึ่งท่าน พับเบาะได้สามบางส่วนนะครับ เพื่อที่จะวางสัมภาระกันก่อน อันนี้ให้เห็นสภาพจริงของเดินทางนะอิเลเคคานะครับ ตรงส่วนของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะฮะ ผมขยับให้ดูว่าสามารถที่จะเอนได้สุดเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอนได้กว้างครับ การเลื่อนหน้าเลื่อนหลังครับ นี่ฮะเลื่อนสุด อันนี้คือเลื่อนหลังเป็นสเปซสำหรับครอบครัวนั่งได้สบายๆเลยครับ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยห้า แรงม้า หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด และที่เห็นสีแดงๆข้างๆ เพราะว่าเป็นรถ test แล้วก็กระจกกว้างไม่ได้ติดฟิล์ม ฉะนั้นเมื่อมีผู้ใหญ่เดินทางก็แน่นอนนะครับแบบบ้านๆเลย เราใช้ผ้าอะไรนะผ้าพันคอนะครับมาเป็นม่านกันแดดระหว่างทาง ฉะนั้นไม่ต้องตกใจว่าจะเห็นสีแดงสีส้ม ตลอดทางเป็นการใช้แบบ real time กันจริงๆเลยครับจุดแรกคือการโหลดน้ำหนักโหลดผู้โดยสารของ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid คันนี้นะครับ หน้าไม่ลอยนะครับ แล้วก็ความที่ใช้ยางมีความนุ่มนวลในการขับขี่ด้านหลังเนี่ยไม่เขาเรียกว่าแน่นอนว่าน้ำหนักด้านหลังเนี่ยมันกดบรรทุกมาแล้ว แต่ว่าในช่วงของผู้ขับขี่เนี่ยรู้สึกถึงความเสถียรภาพในการทรงตัวขับนิ่มขับเนียน ประทับใจครับรู้สึกประทับใจในเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่มีระบบไฮบริดเข้ามาเสริมกำลังทั้งนี้เห็นได้ชัดเมื่อเวลาเราขึ้นเนินทางมิตรภาพ หรือว่าขึ้นทางเนินชันไปจังหวัดเลย อาจจะไม่ได้ชันมาก curve เหมือนภูมิประเทศทั่วไปของบ้านเราทางแถบอีสาน ซึ่งเป็นเนินสูงสลับไปมานั้น การขึ้นลงนั้นเราแตะคันเร่งที่ไม่ต้อง อ่าเรียกว่ากดมิดวู้วู้ไปอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ สามารถที่กดเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรถไหลๆไป แล้วรวมถึงจังหวะขึ้น ระบบไฮบริดก็ช่วยในการออกตัว ขับง่ายครับสับขับสบายกว่าโฉมแรก อันนี้จะบอกว่ามีการพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากเลย เดินทางทั้งหมด หก ท่านขนของเต็มพิกัดดังภาพข้างต้น น้ำมันถังแรกจากอัมพวามาแก้งคอที่ระยะทาง ห้าร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตร บนหน้าปัดแสดงอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร หน้าปัดว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่นั้น จะอยู่ราวๆ ห้าสิบ กิโลเมตร แล้วก็ตัดออกมาเป็น สาม ขีดแบบนี้นะครับ เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ กลับเข้าไปจำนวน สามสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด ลิตร เฉลี่ยเองได้ สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร การที่มีขุมพลังไฮบริดนั้นช่วยในด้านอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็การออกตัวเร่งที่คล่องตัวและไวขึ้นนะครับ การทดสอบครั้งนี้เป็นการเดินทางพร้อมครอบครัวอย่างแท้จริง น้ำมันถังที่สองจากแก้งคร้อชัยภูมิไปหนองหินส่งผู้โดยสารหนึ่งท่าน และเหลือทั้งหมด ห้า ท่าน ขับไปวังสะพุงแล้วข้ามไปภูเรือ ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เมตร ลมแรงครับด้านบนจุดชมวิวภูเรือ ฉะนั้นเนี่ยลมก็จะพัดพาฟุ้งหมอกกระจายครับ ไม่ได้เป็นแผ่น แต่ที่เรา ได้บรรยากาศนั่นก็คือ ความเย็น น้ำมันถังที่สอง อี ยี่สิบ แก้งคร้อภูเรือลมเก่า สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตร เติมกลับเฉลี่ย สิบจุดแปดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร เรามาจากภูเรือด่านซ้าย และกำลังจะแวะขึ้นภูทับเบิกขณะนี้เลี้ยวขึ้นมาที่ภูทับเบิกแล้วครับ กำลังไต่ขึ้นด้วยพละกำลัง หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็อยากจะพิสูจน์เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้ ผู้โดยสารมีทั้งหมด ห้า ท่านรวมผู้ขับขี่ และด้านหลังนั้นก็ซื้อของฝากผลไม้เสาวรสอะโวคาโด รวมๆแล้วก็ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ โลครับ บวกกับน้ำหนักของกระเป๋าสัมภาระต่างๆ ผมว่าน่าก็จะประมาณคนหนึ่งท่านสักน้ำหนัก หกสิบเจ็ดสิบ อ่ากลมๆขนาดนี้ก็จะอยู่ที่ถ้ารวมเป็นผู้โดยสารก็น่าจะประมาณสักหกท่าน เกียร์ตัวสี่สปีดนั้นก็ผลักดันพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขึ้นไปนะฮะ ความเร็วประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์เนี่ยจะมีความ นุ่มกว่าเดิมนะครับ หมายถึงว่าเสียงนุ่มกว่าเดิม แล้วการผลักดันพละกำลังขึ้นไปเนี่ย ผมว่าไต่เขาง่ายกว่าเดิม แม้ว่าบางเนี้ยช่วงชันๆเนี่ยเราจะต้อง kick down บ้างเพื่อดันเกียร์ขึ้นไปนะครับ เหมือนดันพลังงานขึ้นไป การเบรกก่อนเข้าโค้งเบรกมีความนุ่มนะครับ แม้ว่าน้ำหนักตัวถังจะเยอะ เนี่ยฮะพอโหลดน้ำหนักห้าท่านรวมสัมภาระพอไต่ทางลาดยาวๆ การกดเกียร์ก็มีเสียงอยู่บ้างนะครับ เสียงของเครื่องยนต์ หึงหึงหึงแต่ว่า ไม่โหวกเวกโวยวายจนน่ากลัวครับ แต่พอได้จังหวะขึ้นเนินมาแล้วเนี่ยเสียงเกียร์ก็ผ่อนคลายลงนะครับ แน่นอนว่าถ้าขึ้นในช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเยอะๆแบบนี้ การใช้เกียร์ D อย่างเดียวก็ต้องพิสูจน์นะครับว่ามีพละกำลังพอหรือไม่ เพราะว่าเราต้องต่อท้ายรถคันหน้าบางทีเราไม่ได้เรียกว่าไม่ได้วิ่งอย่างต่อเนื่องต้องมีเบรกมีชะลอ แล้วก็ประสบการณ์ของแต่ละท่านที่การขึ้นขับขึ้นภูเขาก็ไม่เหมือนกันรวมถึงสมรรถนะของรถที่หลากหลายจากนั้นมาดูนะครับถ้าตอนนี้ผมยังติดอยู่ประมาณ ห้าหก คันข้างหน้า ถ้าถึงช่วงโค้งตัว S เนี่ยทางชันดูดิว่าเมื่อเรามีการเบรกการหยุดนั้น จะส่งกำลังขึ้นไปเป็นอย่างไรครับแต่ตอนนี้ก็ขับไปได้เรื่อยๆนะครับ โค้งขวาขึ้นต่อเนื่องครับแล้วก็จะขึ้นทางชันเลยครับ นี่ผมปล่อยคันเร่งขึ้นไปนะครับแต่คันเร่งเบาๆนะเสียงของเครื่องยนต์ในการเชนเกียร์ขึ้น ทางด้านซ้ายนี่นะฮะจะขึ้นทางชัน อย่างที่บอกอยู่ที่คันหน้านะครับถ้าคันหน้าขับปกติ เราก็จะขึ้นได้แต่ถ้าเขาเบรกเราก็ขึ้นได้เช่นกันครับเมื่อกี้คันหน้าหน้านู้นเลยนะฮะ เบรกซัดสนิทเลยนะฮะก็ ต้องคอยเราจังหวะด้วยนะครับอันนี้ผมปล่อยคันเร่งแล้วก็ แตะเนี้ยแตะดันคันเร่งส่งขึ้นไปนะครับแค่เกียร์ D นะฮะตอนนี้ นี่ผมยังไม่ได้ใช้ overdrive หรือกดมาที่เกียร์สองหรือเกียร์ L เกียร์ต่ำเลยนะครับ เรา control โดยใช้เกียร์ D เพียงอย่างเดียวเดี๋ยวด้านหน้าซ้ายมือจะไต่ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นมาถึงช่วงนี้นะครับเรื่องการหยุดระหว่างทางลาดชันนั้นไม่เป็นปัญหาเพราะว่ามีมอเตอร์ไฟฟ้าในการช่วยขับดันขึ้นไป ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราหยุดระหว่างทางชันแล้วต้องเริ่มใหม่แล้วจะหมดพลังเมื่อลงทางชันจากภูทับเบิกก็มี safety ความปลอดภัยให้ครับที่เกียร์มีตำแหน่ง L มีตำแหน่งเกียร์สองเพื่อเราจะดึงความเร็วต่ำนะครับเมื่อลงจากทางลาดชันซึ่งเป็นความจำเป็นอย่างมากรถครอบครัวมีไว้ก็มีความ safety ครับเพราะเราจะลดภาระการใช้เบรกแล้วก็ การที่จะไม่ไปจี้คันหน้าจนเกิดอันตรายแล้วก็เบรกหน้าโค้งจะเป็นอันตรายอย่างมากครับ ที่หัวเกียร์มีปุ่ม Overdrive สามารถกดปุ่มจะขึ้น O ทับ D Off หมายถึงเป็นเกียร์ต่ำถ้าพูดง่ายๆก็คืออยู่ในตำแหน่งเกียร์ S นั่นแหละครับในการเร่งแซงเพิ่มมากขึ้นและบางจังหวะในการลงทางลาดชันก็ยังช่วย ดึง ตัวรถได้เช่นกันครับ เมื่อลงจากภูทับเบิกแล้วมีผู้โดยสารทั้งหมดห้าท่านรวมผู้ขับขี่แล้วก็ผักผลไม้เต็มหลังรถเลยครับเป็นทางราบยาวๆจากเมืองเพชรบูรณ์กลับมาที่กรุงเทพครับ ผมใช้ความเร็วบางช่วงเนี่ยฮะเรียกว่าช่วงซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าถนนจะโล่งก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของการทดลองขับแล้วก็ถนนโล่งๆดูความปลอดภัยเป็นหลักใช้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ ขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ บางช่วงกดยาวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แน่นอนว่ามีการกดน้ำหนักจากผู้โดยสารจะมีความนิ่งความเนียนในการขับขี่ พละกำลังที่สำคัญคือเมื่อแบกน้ำหนักแล้ว สามารถที่จะฉุดตัวถังขึ้นไปขับ เรียกว่ามี feeling ขับสนุกนะครับ ขับได้ยาวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ อันนี้ถือว่ามี performance ในการใช้งานรวมถึงการเร่งแซงครับ น้ำมันถังที่ สาม อี ยี่สิบ นั่ง ห้า คนของเต็ม หล่มเก่าขึ้นลงภูทับเบิกวังน้อย สี่ร้อยสองจุดเจ็ด กิโลเมตร เติมกลับเฉลี่ย สิบสองจุดสี่หนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร น้ำมันถังที่ สี่ วังน้อย แม่กลอง ศรีราชา ประเวศ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสาม กิโลเมตร เฉลี่ย สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร น้ำมันเหลือให้วิ่งต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร จุดเด่นก็อยู่ที่ราคาสมเหตุสมผลกับออปชันที่ให้มานะครับ แล้วก็การขับขี่นั้นให้ทั้งความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และสามารถแบกภาระการที่บรรทุกน้ำหนักผู้โดยสารเต็มทั้ง เจ็ด ที่นั่งอย่างที่ผมทดสอบ เจ็ด ที่นั่งนั้นไม่ได้ผมไม่ได้นั่ง เจ็ด ที่นั่งนะครับ นั่ง หก ที่นั่ง แต่ว่าสัมภาระที่เพิ่มเติมเข้ามาก็รวมน้ำหนักก็น่าจะเท่าๆกับผู้โดยสารทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งการขับขี่ทางไกลมีความนุ่มนวลและแน่นอนผมที่ประทับใจนั่นคือเรื่องของเกียร์ เกียร์นั้นเวลาเร่งแซงไปดันๆเข้าไปเนี่ยก็จะมีเสียงวุบนิดหน่อยนะครับ แต่ก็มีอัตราเร่งที่สามารถที่แซงพ้นในถนน สอง เลนครับ ถือว่าเป็นมิติการขับขี่ที่พลิกโฉมหน้าของ ซูซูกิ เออร์ติก้า จากโฉมก่อนเป็นอย่างมาก ภายนอกการตกแต่งนะครับ เป็นกระจังหน้าใหม่แล้วก็ด้านหลังนั้นจะมีคำว่า Ertiga Smart Hybrid ล้อขนาด สิบห้า นิ้ว ยาง หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า จุดแตกต่างเมื่อเทียบกับ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ก็คือไม่มีแร็กหลังคาครับ และจุดที่กระจกหน้านี้ไม่มีกล้องบันทึกภาพ ด้านข้างมีปุ่มสวิตช์ที่ว่าเปิดรถโดยที่เราไม่ต้องกดที่กุญแจ เปิดแล้วก็ล็อกรถจากด้านที่ด้ามจับประตูได้เลย ดูประตูท้ายจะมีความกว้าง อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งจุดเด่นนะครับ ถ้าจะนับว่าจะแตกต่างจาก เอ็กซ์ แอล เซเว่น ก็คือการเปิดประตูที่มีแผงประตูด้านหลังที่ใหญ่แล้วก็กว้างครับ เปิดได้กว้างเกือบ เก้าสิบ องศา ถ้าเรามีผู้ใหญ่เนี่ยสามารถที่จะก้าวข้ามขึ้นรถได้อย่างสะดวกขึ้นไปโดยไม่ต้องโหนนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล เซเว่น อาจจะมีความสูงมากกว่าเล็กน้อย ทั้งนี้ก็ดูที่สรีระของแต่ละครอบครัวนะครับ ตกแต่งจาก Ertiga โฉมที่แล้วก็คือการขยับลายโครเมียมมาอยู่เหนือตัว S Suzuki ครับ พร้อมกับสัญลักษณ์ไฮบริดอยู่ที่มุมขวาด้านหลัง ด้านบนไม่มีสปอยเลอร์ท้ายครับ แต่ก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม กระจกด้านท้ายเป็นแบบไล่ฝ้า มีก้านปัดน้ำฝน กล้องมองขณะถอยหลังและเซ็นเซอร์กันชนท้าย เรามาทดสอบน้ำหนักการเปิดประตูท้ายสำหรับรถครอบครัวครับ ก็เหนียวทีเดียวมีความหน่วงนะครับ แต่ว่าไม่หนักมือ การปิดนะครับ มีที่เกี่ยวอยู่ที่ขอบประตูครับปิดมาทีเดียวน้ำหนักก็โอเคนะครับ ไม่หนักมือ เปิดเบามือง่ายครับ มีเชือกดึงด้านหลังครับ เวลาเราพับไปแล้วเนี่ยดึงได้ทั้งสองฝั่ง เบามือครับ แล้วก็ปรับระดับได้ที่ด้านข้างฮะเอนมาสุดเลย ส่วนการพับนั้นก็เพียงปลดล็อกด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะพับราบ เบาะนั้นเป็นเบาะผ้าเป็นเบาะสามแถวพับราบแล้วก็เชื่อมต่อกันมีช่องว่างระหว่างเบาะแถวที่สามกับเบาะแถวที่สองเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแล้วก็มีช่องลับนะครับอยู่ที่ ใต้พื้นห้องสัมภาระด้านท้ายด้านซ้ายและด้านขวาของเบาะแถวสามมีช่องวางแก้วน้ำให้ฝั่งละจุด พื้นที่เบาะแถวที่สามนั้นใช้งานได้จริงหรือไม่ทริปนี้เนี่ยเรามีผู้ชายร่างใหญ่นะครับก็ร่างไซส์ผมนะครับอาจจะต้องขยับแข้งขยับขาบ้างแต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะส่วนใหญ่ก็จะนอนหลับ แต่ถ้าเป็นสุภาพสตรีร่างเพรียว ขึ้นเป็นนั่งแล้วเนี่ยพื้นที่ด้านเนี้ยแล้วเราขยับเบาะด้านแถวกลางมานิดนึงก็จะได้นั่งสบายนะครับสองร้อยโลสามร้อยโลก็ไม่เมื่อยมากครับก็เราจะพักรถกันเป็นระยะระยะอยู่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในสรีระของแต่ละครอบครัวด้วยนะครับลองมานั่งแล้วก็ลองมาขยับเบาะแถวที่สองแล้วลองนั่งเบาะแถวที่สามถ้าเราจะวิ่งอย่างอ่ะกรุงเทพพัทยาง่ายๆเนี่ยมันสามารถที่จะตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ของคุณได้หรือไม่นะครับ แต่ก็เสียดายนะครับว่าที่เบาะแถวที่สองนั้นไม่มีที่พนักพิงก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้ามีการเพิ่มช่องวางแก้วน้ำให้กับเออร์ติก้าก็จะช่วยเพิ่มความอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นครับพวงมาลัยหุ้มหนังตกแต่งลายไม้หน้าจอเป็นสีฟ้าครับแนวไฮบริดตรงกลางมีมอนิเตอร์สำหรับชมการทำงานของระบบไฮบริดระบบปรับอากาศอัตโนมัติด้านหน้าคอนโซลหน้าและแผงประตูตกแต่งด้วยลายไม้ เบาะผ้าปรับมือ ที่เบาะผู้ขับขี่ถ้าเพิ่มตรงนี้นะครับเป็นที่เท้าแขนแบบพับขึ้นพับลงก็จะผ่อนคลายในการเดินทางมากยิ่งขึ้นครับเพราะบางคราวเนี่ยเราก็ต้องการ relax อยู่บ้างครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนหนึ่งโมดูลน้ำหนัก ห้าจุดหก กิโลกรัมวางใต้เบาะผู้โดยสารด้านหน้า หน้าจอระบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและสั่งการโทรศัพท์บนพวงมาลัยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control แท่นชาร์จไฟแบบไร้สายด้ามเบรกมือแบบคลาสสิกเพิ่มกล่องใส่ของตรงจุดนี้จะดีมากตลอดทริปนี้ผมเดินทางผ่านกลางคืนครับที่จะขยับกระจกด้านมองหลังเนี้ย จะไม่มีที่จับตรงนี้ให้นะครับที่พลิกเหมือนตัดแสงกระจกตัดแสงให้ คือไม่มีกระจกตัดแสงว่าง่ายๆนะฮะ แต่ว่าเวลาจับปรับตำแหน่งนี้ก็จับไปที่ตัวนี้ก็ง่ายสะดวกมือครับ กระจกแต่งหน้าจะมีเฉพาะ ฝั่งของ ผู้โดยสารด้านหน้าส่วนด้านผู้ขับขี่ไม่มีครับขอบคุณสำหรับการติดตามผมพิชัยมุนจัด Drive Tripper สวัสดีครับ